จากการต่อยอดธุรกิจจะเน้นของดีมีคุณภาพเราใช้ความซื่อสัตย์มาก่อนก็รู้สึกว่าเราจะไม่มาโกหกลูกค้าถ้าสินค้ามีคุณภาพเนี่ยมันจะต่อยอดให้ลูกค้าเข้ามาเองโดยที่เราไม่ต้องไปโฆษณาบอกใคร จอยนะคะจรัญญาจากร้านลูกเกษตรไทยนะคะก็ทำเกี่ยวกับจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องมือการเกษตรนะคะตั้งแต่เด็กมาเลยนะคะพ่อเขาก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะมีรับจ้างไถไร่แล้วก็เริ่มขายอุปกรณ์เครื่องมือการเกษตรนะคะถ้าเป็นบ้านพ่อคือหน้าร้านเขากว้างเขาจะไม่ได้ทำออนไลน์แต่ที่นี่ก็คือการที่เอาโลกออนไลน์เข้ามาตรงนี้คือมันก็ช่วยต่อยอดในการขายให้มันขยายเพิ่มขึ้นพ่อจะสอนแบบนี้มาโดยตลอดเลยให้มีคุณภาพอย่างเดียวถ้ามีคุณภาพก็คือของเราก็จะไปไว จานไถม้าบินเพกาซัสนะคะมีการควบคุมการผลิตที่ละเอียดทั้งใบนะคะก็จะสม่ำเสมอพอเกษตรกรเขาจับใบปุ๊บยกใบปุ๊บเห็นคุณภาพเขาก็ไม่ลังเลที่จะซื้อค่ะลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะจานไถม้าบินเพกาซัสนะคะสามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะคะได้ที่ร้านลูกเกษตรไทยนะคะอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะเรามีความภูมิใจนะคะที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเกษตรกรนะคะได้ใช้ของสินค้ามีคุณภาพขอฝากร้านลูกเกษตรไทยไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ